ใช่ดีกว่าอืม
ชัยนาท ชัยนาทลดเยอะเลยพี่
ตายไอ้ตาย
โปรโมชั่นเหลือแค่สามพันถ้วน
เขาก็กินหมดได้
อืม
นั่งห้องไห้
<laughs> ควาย
พี่พี่พี่แต่งตัวอะไรของพี่พี่ออนเนี่ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ดูหน้าพี่ดิ
เขา
ไปส่องกระจกดูหน้าพี่ดิ
พี่ยังน่ารักอย่ามาบูบี้หน้ากู
<laughs> เจอตอนกลางคืนเนี่ยผมวิ่งกระจายอะผมอะ
อืมมันวินเทจ
<laughs>
ไอ้ายมันวินเทจ
เบียร์เกษตรกร
เอาเปลี่ยนให้ก็ได้อยู่ <laughs> เกษตรกรของแท้เลย
เดี๋ยวถือเคียวก่อนใช่เลยนะ
นะ
แน่ แน่
ของแท้
แน่
ของแท้
เปลี่ยนหน้าด้วย
อืม ของแท้แหล้วเนาะธรรมดาละซุ่มกองเดียวได้เลย
อืม อืม
อืมอืม ใช่ ไปวอร์มมือดีกว่าหรอก ไม่ถามไทยแล้วเพราะว่าวันนี้พี่อ้อนก็
มา หนีหนีเด็กมาพี่
เลิก เออบอกมันเป็นเวลาของกู
เวลาของกู หนูต้องเข้าใจ
เวลาของ
ไปละ
ว่าพี่จะทิ้งหนูไม่ได้หรอก <laughs> พี่จะกลับไปหาหนูนี่แหละ
ไอ้ มึงหนีพี่สองวันแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกที่มึงจะหนีอีกวัน กูมึงได้
เขาก็กินหมดได้ นั่งห้องไห้ฮู
อีม่อนทักไปแล้วเงียบเลยไม่รู้ว่าสรุปเล่นเฟซไหน
เออเงียบไปเลย
วันนี้ บูบี้น้องมาดึกไม่ได้เลยเหมือนกันเนี่ย พัดลมมันตะบัน ไอ้พายุเขาบอกปอ
แป๊บหนึ่งนะคะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร <coughs> โอเค แป๊บหนึ่งโอ้หูฟังผมชอบติดจังเลย เออ
Let's head to Stable.
<coughs> สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ แซบแซบ
อืม
ขำอะไรของพี่เนี่ยฮะ เฮีย นั่งห้องให้
มันไปกับเราปะนะ
หู
มันเห็นว่าแป๊บ
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่แอมดูให้ บ่มี
ใช่
บ่มีบ่มีก็บ่มา
ตัวหนึ่งพี่
ตีหนึ่งไม่ใช่ตัวหนึ่งหนูซ้ายมือ
นี่บ่มีเจ้าแล้ว รอรอรอ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายมือพี่อยู่ตรงไหนซ้ายมือผม
ซ้ายมือฝั่งนู้นฝั่งโกดังฝั่งนู้น
Marked a location.
นี่อยู่ข้างพี่
มันลงบ้านลงบ้าน
อยู่บ้าน
โอเคเดี๋ยวเจอพี่
Attack the mark.
ระวังนะพี่เอาหน้าพี่
โอเค บ่ได้แอม
มันอยู่ในโกดังแดง
พี่เหรอ
Marked a location.
เออเออไอ้เหี้ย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 ออกไปทำไมวะ
กี่ตัวเนี่ยปุ่มปุ่มปุ่ม
หนูมันอยู่
Marked a location.
กระสุนผมไม่มี
ไม่รู้อีกนะไอ้นี่นี่
ปาให้ใครอ่ะ
ปืนมีนายไว้นี่นี่
โอ้ยหนูข้างหลังครับ
บรู เพื่อนนายอะจบเลย
ไอพี่มันวิ่งออกอ่ะ
ซ้าย
Marked a location.
เออ
Help!
เอาเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
แอบแอบได้ไหมคะ
ได้ครับ แอบอยู่ครับ ตัวฝั่งหลังคาแดงเอยเบอร์สี่ครับมันอยู่ตรงมุมเลยครับ บ้านแดงครับ ข้าขอโทษครับ
ขึ้นมาให้ตายเธอ
<laughs> เอ้ บังอาจที่
มีสี่ตัว
เสียงดังบ่ได้เด้อสูดับผัวด่า
เออ
ห้ามเสียงดังเด้อสูผัวด่า
ดาวน์โหลด
Help!
เนาะ
ทำไมเขายิงคมจัง
Watch out!
น็อกน็อกน็อกเขามีกี่ตัวตรงนี้ไม่รู้นะ
เอาสิ
ไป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 
มาทุบนะครับ
Thank you. Thank you.
ห้องดังบ่ได้เด้อ
ทำไมทำไม ปะโถ
Thank you.
อีกตัวหนึ่งอะไปไหนเนี่ย
ตุย ไหนไปชุบแล้วพี่บัตรน็อก ไปสาวชุบเลยไป
มันน่าจะมี
ตับบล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 ับ
โอ้ยพี่ไม่ได้กระสุนเลย
ให้แบ่งให้ไปแล้วพี่แบ่ง
<laughs> โอ้ย
เฮ้ยแต่พี่ก็ไม่ได้เยอะนะเอาไปคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งเอาไป
ผมมีอยู่สามสิบนัดทุกคน ขอหน่อยหนึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง ตอนนี้พี่มีอยู่แปดสิบนัดแปดสิบสี่นัด ไป
มีรถนะ
แต่พี่มี เอ เค อยู่ สบายใจได้ หนึ่งห้องให้ แง่แง่ ไปทางไหน บ้านชุบเครื่องบินไปแล้ว
นี่เบรกไม่อยู่
อยู่ตรงไหน ได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างต้นไม้
มันยิงผมอะ
ใครใครน้อยืนมองสบตาฉัน
มาจากไหนอะ ใครอะ
<laughs> ปะเธอ โอ้เดี๋ยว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 
กำลังขี่รถจักรยานเลย ดูรอบๆครับ เหมือนคนละตี้เลย
อือฮึ เดี๋ยวเอาพัดลมก่อนเดี๋ยวเครื่องร้อนสะดุดนะฮะ เฮ้ยเรากำลังทำได้ดีอะฮะ บร เฮ้ย เฮ้ย คง
เข้าเข้าวงเข้า
อยากอะไรบอกพี่นะ
เนี่ยเจอระเบิดเจอระเบิดขวดมาให้เราหน่อยนะคะ วิ่งมาแปดบ้านแล้วยังไม่เจอ
พี่จะเอาไปค่ายแจ็คใช่ไหมดีเลย ค่ายมันก็ได้นะ เสียงอะไรวะเนี่ย จักรยานมันก็โซ่ไม่เคยหย่อนเลย
ใช่ป่าวเฮ้ย
<laughs> จักรยานเหมือนโซ่ไม่เคยหย่อนน้ำมันเลย
เออ
โอ้โห เหมือนก็ติดดินน่ะนะเสียงนะ ติดดินติดหญ้า ว้า อูบรา
รถเท่ เหินไปเลย
เหินนะดิ จริงนะปิกอัพ รถกระบะชนจักรยานนะรถกระบะกระเด็นน่ะ
<laughs> ตีลังกา
จักรยาน เออ จักรยานวิเศษ
ไม่ใช่จักรยานกระบะ
อืม กระบะตีลังกาจักรยานวิเศษเฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งโน้น
Watch out!
เหมือนเปลี่ยนแวบๆว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ใต้เนินนะเบอร์สี่ หนึ่ง เดี๋ยวไปช่วยเบอร์สี่ก่อน
ผมจะเล่นได้ไหมนะ
อือฮึ ดูวงดิ วงกระตีดหน่อย
ผมกระตุกอะเหมือน
เฮ้ย
Help!
มีคนเลยนั่น
เฮ้ยพี่พี่สาว เบียร์เต็มชุบเลย
Marked a location.
เบียร์ชุบเลยน้อง พี่ยิงน็อกหนึ่ง
ในในบ้านจุ๊บมีเปล่าพี่อุ้ย
เบียร์ ไม่ไม่มีมั้ง
ใครเคาะอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ฝั่งโน้น
เฮ้ยบอท
ผมโดนเคาะเก็บเสียง
หมดที่ ชุบเลยเนาะ
สวยด้วย
จุ๊บข้างนอก
ว้าว ลุงช่างยิงหมดเลยปะโถ ทำได้ยังไง เกราะแดงเลยครับพี่ น้อง
Thank you.
เดี๋ยวลุงช่างไปหาของก่อน
I'm recalling a teammate.
น่าจะไอ้ตี้นั้นนะพี่ สามตัว
Thanks.
ป้าพัดลมเข้าสมอลทอล์กหนักมากเลย
อ๋อ ขอโทษทีครับ พี่ต้องแจ้งบ่อยๆนะเพราะผมอยู่หน้า
อ๋อ
ข้างๆพัดลม
โอเค ไม่
อืมเผื่อผมเผลอไปโดนไง
ผมกลัวเข้า ใส่พัดลม
ตอนนี้หายแล้วเนาะ
เออ
เพราะว่าคลิปที่ผมลงมันมีเสียงพัดลมมาเต็มที่เลยพี่น้องนะ ปูปูเลยโอ้โห
เออ
อู้
<laughs> ไม่
พายุเข้าบอก
อืมไม่เป็นตะฟังไม่เป็นแต่
บอกว่าพายุเข้า
ไม่เป็นแต่รับฟังเลยคลิปแบบโอ้เสียดายนะ ต้องขอโทษคนดูนะครับ
เอฟเฟกต์พี่
ต้องขอโทษคนดูนะครับ
เอฟเฟกต์เวลาวิ่ง
อ่า ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับพอดีผมอาจจะเผลอไปโดน
หนูหนูหนูมีตีนอยู่บน
ไอ้เหี้ย
ตกนะ
โอ้บรอ
ใช้ เอ็ม โฟร์
อันนี้จะหมดเวลาชุบแล้ว ใครอยากชุบก็รีบบอกนะ
เข้าวงดีกว่า
เอาท้ายมาทำมะเขืออะไรในเมื่อ เอ็ม โฟร์ ยังไม่มี
อืม อ้าย เฮ้ยมีคนขับมอเตอร์ไซค์มาครับผม เป็นตี้เลย เอาจอด
ใส่เว้น เฮ้ยพี่มีตัวหนึ่ง
เอาเขาไม่จอด โอ้โหนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่เอาลูกซองยิงมอเตอร์ไซค์
คนละตี้กัน น็อกน็อกพี่
มันเลยมันเลยวิ่งวิ่งหลบไปตรงหิน
โคตรไกลเลย
Someone has been here.
หลบไปตรงหินนี่ ไปแล้วพี่ไปแล้วโอ้โห โอ้โห วงวงวง รีบเข้าไปเล่นในวงเลยทุกคนอืม อ่ะพี่ช่วยซ้ำ บ้า พี่อ้อนสุดยอดเลยพี่อ้อน ปาดโถ
สุดยอด
เจ้าคือโหดแท้ไม่ไง
ลูกซอง
ให้ยาย
เออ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 ช่วยด้วยช่วย
อยู่ตรงไหนไม่ไง
ช่วยช่วยในบ้านในบ้าน ในบ้าน
โอ้ยิงผมกับแตก
Marked a location.
อยู่บนหลังคาหรือเปล่า
อยู่ใน อยู่ในห้องอยู่ในตรงที่เรียกหน้าต่าง
อยู่ฝั่งขวาด้วยปาสโมกปาสโมก ปาสโมก
เจ็บมาก
ปาทั่วไปเลยทุกคน จะได้มีมุมเล่น ผมผมไม่ผมไม่อยู่หรอกตรงนี้มันอันตราย เพราะขวามันกำลังมา มาแล้วหน้าผมมาแล้ว
ต้องเอาบ้านนี้ก่อนปะเอาบ้านนี้ให้ตายก่อนไม่งั้นเราเล่นยากนะ
โอ้โหมาทางซ้ายขวาเลย
อ๋อบ้านนี้ก็เข้าได้
Help!
เอาชิบหาย
Help!
ว้าซ้ายขวาเอาไม่อยู่อ่ะ
Help!
ผมเล่นผิดที่นะเออ
เฮ้ย
อื้อหือ
โอ้โหทีนี้แม่ลมเอา
เยอะ
มันลมเอามาสู้ไม่ได้ โอเคช่างเถอะ ช่างเถอะคนงาม ไปไปไป ดูเป็นอย่าง ช่างเถอะคนงามตามสบาย บ่เป็นอย่างเฮาเข้าใจ